สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู้คู่สุคนค่ะ ฟ้าพิมพ์ channel ค่ะ สาวว่าปีปทุมมาแล้วเด้อจ้าพี่น้อง พี่น้องจ้ามื้อนี้พิมพ์สิพาพี่น้องมากินตำบักหุ่งเผ็ดๆจ้าพี่น้องจ้าเบิ่งโลดนี่ค่ะ เป็นตาแซ่บคักบ่หมู่เจ้าว่าตำบักหุ่งเผ็ดๆค่ะ แล้วก็อ่าไก่ย่างวิเชียรจ้าพี่น้องจ้าไก่ย่างวิเชียร อันโอ้ยพิมพ์หิวข้าว <laughs> ข้าวเช้าข้าวเที่ยงจ้าพี่น้องจ้าร่วมกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้สิบ่ายโมงแล้วจ้าพี่น้องจ้า <laughs> มามามาจ้าพี่น้องจ้า พิมพ์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะเด้อขอบ ขอบคุณเพื่อนเก่าที่ยังอยู่นำกัน ขอบคุณเพื่อนใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะคะ มามาจ้าพี่น้องจ้ามากินข้าวนำพิมพ์ค่ะแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้องจ้า หิวข้าวแห้ง เบิ่งตำบักหุ่งเป็นตาแซ่บค่ะบ่หมู่เจ้าว่าอุ้ยสดนะคะสดน้ำเนี่ย อืม มื้อนี้พิมพ์ซื้อเพิ่นมาจ้ะ อืมแซ่บคัก ผักก็จะมีอันอันนี้เด้อค่ะ แบบสูตรรวมจ้ะพี่น้องจ้ะ เป็นหยังคือว่าสูตรรวมมาติ ผักแถมมานำอันขนมจีนไหมค่ะพี่น้องจ๋าขนมจีนน้ำยาก็สิมีอ่าผักชีลาวจ้ะพี่น้องจ๋า ผักอีตูแล้วก็อัน ผักชีเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มะระกะหล่ำจ้ะพี่น้องจ๋า มามามาจ้ะ อืมมาแซ่บแท้ <laughs> กินผักซื่อๆก็แซ่บจ้ะพี่น้องจ๋ามันหิวเนาะ ไก่ย่างวิเชียรร้อนๆเลยค่ะ อืม มามามาจ้ะพี่น้องจ๋า คือแซ่บคักแซ่บแหน่ฮึจั่งใดฮึหิวข้าว <laughs> อันเมื่อกี้ได้ยินเสียงน้ำล้นจ้ะเลยย่างไปปิดน้ำพี่น้องจ๋า อืม มะระ คันสิว่าบ่ขมก็บ่แม่นเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะคันสิว่าบ่ขมก็สิตั๋วกันเนาะ กินยามใดขมยามนั้นจ้ะ กินข้าวบ่เป็นเวลาหลายก็เจ็บท้องดีพิมพ์นะ พี่น้องจ้ะ ช่วงนี้เจ็บท้องบ่อย แซ่บไหมพี่น้องจ๊ะก็แซ่บคักแท้ฮึ <laughs> บ่ายโมงแล้วเนาะข้าวคาบแรก อืม หม่องแซ่บมันค่ะพี่น้องจ๊ะ กะนนก้น มีผู้บอกว่า ม่วนคำใหญ่ๆแหน่ผักนะว่าซั่นว่า ใหญ่บ่ค่ะส่ำนี้ <laughs> มาเด้อค่ะทุกๆท่าน ผู้ลางคนกินข้าวไปน้อค่ะผู้ลางคนมากินข้าวนำน้องเด้อค่ะเด้อ หม่องมากจ้าพี่น้องจ้า หนังไก่จ้า กินจั่งซี้ล่ะ ญาดกันค่ะกับลูกสาว <laughs> หนังไก่เนาะค่ะ ของแซ่บ <laughs> มื้อวานพิมพ์เบิ่งช่องพ่อบ้าน เลากินหนูอบโอ่งแหม พิมพ์เลยอยากอยากพี่น้องจ๋า เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้กินฮึ พิมพ์อยู่กรุงเทพ มันหากินยากไหมคะ ก็เลยได้กินปิ้งไก่แทนจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> แซ่บคือกันเนาะ หนูอบโอ่งตัวบักใหญ่ ลาวกินมื้อวาน โอ้ย พิมพ์ละอยาก แต่หากินบ่ได้ค่ะ ก็เลยได้กินปิ้งไก่แทนนี่ล่ะ พิมพ์ไปแล้วเด้อค่ะพี่น้องจ๋า พิมพ์ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ อ่า พิมพ์ฝากแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ๋า คลิปนี้กินส้มตำเผ็ดๆจ้าพี่น้องจ๋า กับไก่ย่างวิเชียรค่ะ แซ่บสุดยอดจ้าพี่น้องจ๋า พิมพ์ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พิมพ์แหน่เด้อจ้าพี่น้องจ๋า ผิดพลาดประการใด พิมพ์ก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกคำติชมค่ะ ฝากแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ๋า ฟ้าพิมพ์ channel ค่ะ ขอบคุณค่ะ